เสร็จแล้วค่ะ2ตัวนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำไม่ได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองช่วยนะคะ เราก็จะได้มีของเล่นไว้เล่นค่ะเด็กๆ เราก็จะได้มีของเล่นไว้เล่น ประหยัดเงินคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ยิ่งด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ต้องช่วยกันประหยัดนะคะ ถ้าใครพับได้อย่าลืมส่งภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อุ๊ยดุกดิกใหญ่เลยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ